อันนี้คู่มือของเราพัฒนาการนะ อันนี้น้องเคยทำไหมคะ ไม่เคยทำตัวเองเคยทำไหมคะไม่เคยทำนะของน้องอันนี้ปีซ่อนไม่เลยนะสมมติเนี่ยก็จะให้เฉพาะคนไทยอย่างเดียวนะถ้าเป็นต่างชาติก็ไม่ให้เพราะอะไรตามสมุดสีชมพูที่เราถืออยู่นะเราได้ไปแล้วใช้มีประโยชน์นะคะคู่มือของเราพัฒนาการลูกนะ เนี่ยในครั้งแรกเนี่ยพี่ได้เขียนชื่อเลขให้เรียบร้อยแล้วนะเบอร์โทรได้ตามนี้นะคะเดี๋ยวสมมตินี้น้องต้องไปให้เรียนอนามัยก่อนไปฉีดยาหรือว่าถ้าฉีดจากที่โรงพยาบาลก็คือต้องมาให้ที่โรงพยาบาลนะคะนะ อันนี้มันข้อแรกเนี่ย อันนี้ข้อแรกนะคะนะเขาบอกว่าให้จับลูกนอนคว่ำพอจับลูกนอนคว่ำปุ๊บแบบเนี้ยค่ะนะ ลูกสามารถที่จะ ไม่ใช่ของน้องนะ ลูกสามารถใส่ว่าแบบเนี้ยค่ะทำได้ไหม แต่ถ้าเกิดทำได้ก็ถือว่าปกติกาผ่านถ้าคนได้ทำไม่ได้กาไม่ผ่านนะมันมีช่วงอย่างนะคะนะ แต่ถ้าเกิดความปุ๊บลูกมันตุ๊กตาแบบเนี้ยถ้าเด็กดีก่อนมามีปัญหา ก็จะอยู่แบบนี้พัฒนาการก็จะช้าแต่ถ้าลูกเราทำได้ก็คือปีแนะนำให้น้องทดสอบที่เดือนครึ่งนะพอเดือนครึ่งเราจะเห็นชัดว่านี่ตอนนี้ลูกทำได้แล้วแต่ถ้าว่ากลับบ้านห้ามให้ลูกคว่ำแบบนี้ถ้าเราคว่ำแบบนี้เราต้องยื้อกันเราทดสอบลูกได้นะคะแต่ถ้าเกิดเราปล่อยไว้ลูกจะหมดแรงลูกจะหยุดหายใจได้เหมือนที่เราเห็นในทีวีนะ พอข้อที่สองเนี่ยให้เอาลูกบอลซี่มาแกว่งที่ตา แบบนี้นะคะนะมองอยู่กลางลำตัวอยู่ประมาณ30เซนนะ แล้วเราก็แกว่งไปแบบนี้ค่ะนะแล้วลูกตาไปทางเดียวกันไหมนะลูกตามองตามลูกบอลไหมนะ ถ้าเกิดลูกทำได้ก็ถือว่าปกติกาผ่านนะพอข้อที่3เนี่ยลองฟังให้ดีนะ ลูกสะดุ้งนะ พอเรามือตบไปข้างหูลูกแบบนี้ค่ะนะ ปุ๊บแบบเนี้ย มาตบอีกข้างลูกตกใจหดแขนหดขาไหมถ้าเกิดลูกไม่ตกใจหดแขนหดขาแสดงว่าลูกอาจจะหูไม่ได้ยินอาจจะเป็นใบได้ตัวนี้นะสำคัญมากเลยนะแต่ถ้าเกิดลูกไม่ได้ยินเสียงเบาๆเราก็ใช้เสียงหนักๆกว่าเดิมนะเด็กบางคนหูก็ได้ยินแต่ต้องใช้เสียงหนักๆเราก็ต้องบอกว่าเนี่ย เสียงเบาที่เราตอบไม่ได้ยินเสียงดังไม่ได้ยินแต่เราก็ใช้ ลูกได้ยินไหมแต่ถ้าเกิดได้ยินเสียงหนักๆแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเสียงที่ดังมันได้ยินแต่เสียงเบาไม่ได้ยินนะ พอข้อที่สี่เนี่ยลูกมีเสียงออยในคอทำปากมันนี่พูดเนี่ยออกเสียงอแอแอเวลาเราชวนคุยเนี่ยลูกต้องทำปากจู่ๆชวนคุยอเออเอเมื่อนี่พูดแต่ถ้าเกิดไม่มีพวกนี้แสดงว่าเด็กยังไม่พูดนะปัญหาที่เจอก็คือเด็กไปเล่น ทีวีจะเยอะเล่นโทรศัพท์พอเมียปล่อยเลยก็จะเกิดปัญหานี้เยอะ3 ปีก็ยังไม่เล่นไปโรงเรียนก็ยังไม่เล่นนะเราห้ามให้ลูกไปเล่นโทรทัศน์กับเล่นโทรศัพท์นะมาถึงวัยถึงจะให้ใช้ได้นะคะนะ หัวข้อที่5เนี่ยก็ชวนลูกคุยประมาณ2วิข้อ1 2เนี่ยลูกจะแป๊บเดียวนะคะนะเรียกชื่อพูดคุยเนี่ยลูกก็จะต้องซบตาเราเหมือนกับตัวเองซบตากับผีนะคะนะหัวข้อที่6ก็คือจับลูกนอนคว่ำลูกชันคออะไรอย่างคว่ำปุ๊บเนี่ยลูกต้องเอามือยันแบบเนี้ยค่ะนะแล้วก็ชันคอขึ้นนะแต่ถ้าเด็กชันคอไม่ได้ที่ก็ลองบอกว่าชันคอได้ประมาณ3วินะคะแป๊บเดียวเอาลงแป๊บเดียวเอาลงนะคะนะหัวข้อที่7เนี่ยก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะลงกลางลำตัวก็เหมือนกันแลลูกการเคลื่อนไหวของลูกตาโอ้แป๊บนึงค่ะ เนี่ยทำแบบนี้นะคะนะ นะ หัวข้อที่8เนี่ยก็ชวนลูกคุยประมาณ5วิก็เหมือนเด็กเดียวเลยนะเด็กเดียว2 5ก็ชวนคุยเหมือนเดิมนะแต่ลูกสนใจเราไหมนะ ทำได้ก็กาผ่านไปเลยนะคะหัวข้อที่9เนี่ยลูกมีเสียงอูอาอือในคอออกเสียงวันนี้พูดเลยยังชวนลูกคุยลูกจะต้องทำปากจู่ๆออกเสียงอูอาอือได้แล้วแต่ถ้าเกิดทำได้ก็ผ่านทำไม่ได้ก็บอกว่ายังไม่ออกเสียงยังไม่ทำท่าพูดเลยนะหัวข้อที่10เนี่ยก็ชวนลูกทักทายจ้าเอก็เล่นจ้าเอนะ เรียกชื่อได้พวกเนี้ยลูกก็ต้องมีท่าทีเยอะแยะเยอะแยะมันนี่คุยยิ้มนะทำจนถึงข้อ10ก่อนไปฉีดยาครั้งที่2น้องต้องทำให้เสร็จถ้าน้องไม่ทำไปถึงอนามัยเขาจะให้น้องทำนะต้องไปนั่งทำก่อนถึงจะมาฉีดยาได้มันก็จะเสียเวลาที่พี่ต้องสอนน้องนะซึ่งก็ครั้งต่อไปอนามัยก็จะสอนข้อถัดไปน้องก็ต้องทำนะเพื่อดูพัฒนาการลูก
ทำถึงอีกโรงเรียนเลย
ใช่มันจะมีเนี่ยค่ะก็คือมีผ่านกับไม่ผ่านข้อไหนผ่านทีนี้จะมีหมอเด็กอยู่ทั้งหมด3คนมาถึงก็จะกระตุ้นพัฒนาการให้น้องก่อนก็ไปทำที่บ้านถ้าเกิดเดือนหนึ่งอย่างน้องยังทำไม่ได้ก็จะส่งไปมหาราชเพื่อจะให้เจอหมอเฉพาะทางมีศูนย์กระตุ้นอีกที่หนึ่งนะ ตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะนะ